มันไม่มีหรอกแบบพร้อมแล้วมาเปิด success แน่นอนแต่ว่ามันค่อยๆ adapt ไปที่ที่หลายคนบอกว่าดีมากอาจจะไม่ใช่ดีเสมอไปนะคะ สวัสดีค่ะ Sa Thanisa นะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ กับเรียนรู้ไปกับสาค่ะ ถ้าคุณมีคำถามสาจะพาไปหาคำตอบค่ะ แล้ววันนี้สาจะพาไปหาคำตอบเรื่องที่คนถามสาเยอะมากเลยนะคะ ว่าวิธีการเลือกทำเลร้านนั่นเองค่ะ เพราะปกติเนี่ยสาก็ทำแบรนด์ราวิภานะคะ แล้วก็มีกว่า 11 สาขา แล้วก็ล่าสุดเพิ่งเปิดที่ Central Eastville นะคะสาจะพาไปหาคำตอบว่าทำไมสาถึงมาเปิดที่นี่นะคะ รับรองเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะได้เก็บความรู้นะคะ เอาไปใช้แน่นอนเลยค่ะ วันนี้พาผู้ช่วยมาด้วยนะคะ นี่นะคะน้องคัตสึวางกล้องไหนลูกตอนนี้น้องกำลังตื่นเต้นอยู่นะคะ น้องเป็นหมาชิบะอินุนะคะ1 ขวบนิดๆเองนะคะกำลังโซแต่ว่าตัวใหญ่แล้ว เป็นตัวผู้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจคัตสึนะคะ เป็นพ่อพันธุ์ไปต่อได้หล่อมากเลยใช่ไหมคะฉลาดมากแต่ว่าตอนนี้น้องตื่นเต้นมากเลยโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชม แล้วก็วันนี้จะพาคัตสึมาช่วยดูร้านด้วยนะคะไป้าย ช่วงนี้นะคะสาก็จะมาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์บ่อยมาก เพราะว่าร้านเราเพิ่งเปิด เวลาร้านเปิดเนี่ยมันเหมือนแบบสาต้องมา survey มาเช็คอัปเดตอะบางครั้งนะคะ แบบสาขาเนี้ย work แรกๆอะเรามาลองแล้วเฮ้ยมันไม่เห็นเหมือนที่เราเคยมา survey เลยเราก็ต้องแบบปรับไปทางสถานการณ์นะคะ มันไม่มีหรอกแบบพร้อมแล้วมาเปิด success แน่นอนแต่ว่ามันค่อยๆ adapt ไปเพราะปัจจุบันก็มีหน้าร้านอยู่หลายที่หลายครั้งสาก็เคยเจอนะคะว่าเฮ้ยแบบประสบความสำเร็จจังเลยดังนั้นนะคะ ถ้าใครเปิดสาขาใหม่ก็ขยันมาดูนิดนึงเนาะแล้วก็มีที่คนถามว่าแบบเอ้ยทำไมเราถึงแบบมาเลือกที่นี่มันคือเรื่อง target group เลยจริงๆเพราะว่า target group ที่เนี่ยค่อนข้างแบบ matching กับเราวิภานะคะเพราะเราอยู่ที่เนี่ยมาแบบ1ปีนะคะทำให้รู้ว่าเฮ้ย target ของห้างเนี้ยคือใครแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า target รวิภาจริงๆคือใครนะคะและสาก็เลยได้แตกอีกแบรนด์หนึ่งคือรวิภา selection แล้วก็มาเปิดอีกช็อปที่นี่นะคะเดี๋ยวสาจะพาไปดูแต่อยากจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยที่เราตัดสินใจมาเปิดในช่วงนี้ได้นะคะเพราะว่า target group เรารู้ว่าคือใครว่า match หรือเปล่าดังนั้นอย่างที่สาบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า target group สำคัญมากๆเราควรรู้เลยว่าแบบกลุ่มลูกค้าเราคือใครเราควรจะไปอยู่ในที่ที่ลูกค้าอยู่ค่ะแล้วก็เรื่อง location นี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยว่าแบบเฮ้ย location เนี่ย match กับแบรนด์เราหรือเปล่าเดี๋ยวสายยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันเนาะก็เหมือนแบบเราไปอยู่ที่แบบจตุจักร product ที่อยู่จตุจักรคืออะไรคะ product ที่อยู่จตุจักรก็อาจจะเป็นแบบของราคาเบาๆ purchasing power ต่ำหน่อยเพราะคนเดินตลาดนัดอะก็แบบชิลๆซื้อของนะคะหรือว่าแบบขายต่างชาติก็ได้แต่ว่าถ้าคุณแบบขายของต่างชาติเลยอย่างมาบุญครอง product จะชัดมากเป็นของที่แบบต่างชาติเท่านั้นที่ซื้อเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นแบบกางเกงมวยเสื้อบอลอะไรแบบนี้ที่แบบราคาถูกแล้วเขาก็รู้สึกคุ้มใช่ไหมคะก็คือต่างชาติซื้อหรือแบบถ้าเกิดว่าเป็นพวก The Common เนี่ยก็จะเป็นแบบ community mall ชิลๆแถวสุขุมวิทก็คือใคร target ชาวสุขุมวิทแล้วแบบออกแนวไลฟ์สไตล์จัดๆก็คือไปเลยค่ะ The Common แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะก็คือ Central Embassy เนี่ยที่อยากจะยกตัวอย่างก็คือเป็นห้างที่แบบ target คนไทยค่อนข้างแบบ 80% คือคนไทยเลย แล้วก็กำลังซื้อสูงค่ะ ถ้าคุณขายของ Luxury หน่อยก็คือจะไป Central Embassy ค่ะ ไม่ได้บอกว่า Central Eastville เนี่ยเป็นห้างที่ตอบโจทย์ทุกคนนะคะสาขอย้ำแต่ไม่อยากแบบกลัวมากเลยทำคลิปนี้แล้วทุกคนมาลงที่นี่เพราะว่าแบบเฮ้ยสาขายได้สาขายดี แต่แบบไม่ตรงกันนะคะ สมมติแบบบางคนอ่ะขายดีที่ JJ แต่สามั่นใจว่าเราวิภาไปขาย JJ ก็ขายไม่ได้หรอกหรือว่าไปขายมาบุญครองก็ไม่ใช่เพราะว่า price point เราค่อนข้างสูงกว่าราคาที่เขาขายกันเนี้ยนะคะ ยังไงก็หนึ่งต้องรู้นะคะว่า product ของคุณคืออะไร แล้วก็รู้ว่า location แล้วก็ target นะคะ ถูกต้องหรือเปล่า และอีกข้อหนึ่งอันนี้เป็นแบบ marketing tips ที่สายอยากฝากบอกทุกคนนะคะ ก็คือเรื่องของแบบเพื่อนบ้านนั่นเอง เพื่อนบ้านในที่นี้หมายถึงร้านค้าที่อยู่ละแวกนั้นค่ะ เป็นอะไรที่บอกได้มากๆเลยว่าที่เนี่ยเหมาะกับคุณหรือเปล่า อย่างตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่น สมมติว่าเราไปออกอย่างรวิภาเนี่ยไปออกแบบโซนเครื่องประดับใช่ไหมคะแต่จะดูว่าเพื่อนบ้านคือใคร ถ้าเขาเป็นแบรนด์เครื่องประดับที่รับมาจากเมืองจีน เราก็จะไม่ไปค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโซนไทยดีไซเนอร์โอเค อย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือจะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนบ้านเราคือใคร และอีกข้อหนึ่งนะคะเนี่ยแอบบอกแอบเป็นความลับนิดนึงแต่ว่าจะมาแชร์ทุกคนนะคะ ที่ดู Sa Thanisa ช่องเนี้ยได้รู้กันก็คือว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจไปเปิดที่ไหนไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือ community mall ที่ไหนก็ตามนะคะ แอบไปถามเพื่อนบ้านหรือร้านค้าเนี่ยแหละว่าเป็นไงบ้างขายได้ไหมยอดขายเป็นไง traffic ดีหรือเปล่าเพราะเขาเนี่ยจะเป็น indicator เนี่ยที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเขาคือคนขายที่แท้จริง เอาข้อมูลแบบนี้จากแบบคนขายพื้นที่เอาจริงคุณอาจจะไม่ได้ความจริง แต่ว่าไปถามกับร้านค้าที่เขาอยู่ปัจจุบันอะแล้วมันแบบ real time ด้วยเป็นไงบ้างคะเดือนที่แล้วขายดีไหมแต่อีกอะค่ะ ต้องดูด้วยนะคะว่าถามใครถ้าสมมติว่าสาทำจิวเวลรี่สาไปถามร้านขนมหรือสาทำจิวเวลรี่สาไปถามร้านอาหารนะคำตอบมันต่างอยู่แล้ว อาจจะแบบไม่ได้คำตอบดังนั้นนะลองดูถามคนที่แบบพอจะเป็น benchmark ของเราได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทิปง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้กันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ตอนนี้ที่เราอยู่ Central Eastville นะคะเดี๋ยวสาจะพาไปดูกันว่าตัวอย่างจะเป็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับร้านค้าหลาย ๆ ร้านที่มาเปิดที่ Central Eastville นะคะ ก็มีร้านหนึ่งเนี่ยเป็นร้านแบบเพื่อนสาเองก็คือร้านชื่อ Yellow Spoon นะคะ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ เป็นเพื่อนสาเอง แล้วก็ทีเนี้ยเขาทำขนมแล้วก็ target group เขาอะมีกำลังซื้อแล้วก็ product เขามี quality ราคาไม่ได้ถูกนะคะสาบอกเลยไม่ใช่ 20 บาท 30 บาท แต่แบบรู้สึกราคาหลักร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่า quality มันดีราคาก็สูงอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรคะ target group Central Eastville คือคนมีกำลังซื้อค่ะ ดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเขาอะมาเปิดที่ Central Eastville ถ้าเป็นเขามาปรึกษาสาสาก็จะแบบเออ agree แล้วก็มาเถอะแต่ถ้าถามว่าแบบ location ไหนดี เวลาคนชอบมาถามสาว่าเปิดที่ไหนดีอะ location ไหนในห้างดีคำตอบสาค่ะคงเป็นว่าแบบที่ที่มี traffic เยอะค่ะ ยังไง traffic เยอะอะก็ดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าเรามาห้างเพื่ออะไร เพราะห้างอะดึงคนมาหาเรา เราก็ต้องไปที่ที่คนเยอะค่ะ แล้วอันเนี้ยต้องไปต่อรองแล้วก็ไปหากันดูนะคะ ว่าจะมีที่แบบนั้นหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะกับ Yellow Spoon เดี๋ยวจะให้น้องบัวชิมดูนะคะ อร่อยแค่ไหน
คำใหญ่มาก
<laughs>
คำใหญ่จริง
กิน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 เข้าไปกินเข้าไป ขอบานอฟฟี่ได้ไหมคะ อยากกินมาก จริงๆ ชอบกินบานอฟฟี่ที่นี่มากเลย ขอส้อมอีกอันได้ไหมคะ นี่นะคะเป็นบานอฟฟี่จริงๆ ชอบมากเลยอะ จริงๆแล้วอะสิ่งที่อร่อยที่สุดคือด้านล่างอุ้ยคำใหญ่เวอร์ ระหว่างที่พวกเรากินกันนะคะนี่นั่งรอ ล่าสุด จริงๆแต่ละสาขาคือต่างกันมากเลยนะมันแบบขึ้นอยู่กับไซส์ของร้านด้วย display เราใหญ่แค่ไหนยิ่ง display เยอะอย่างแบบที่เซ็นทรัลอีสต์วิวหรือเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยไซส์ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะตัวเลขมันก็จะเยอะกว่าแบบอย่างที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะค่อนข้างแบบขนาดเล็กนิดนึงเป็น cart อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเอ้ยยอดขายอาจจะดีไม่เท่าแต่ว่าถ้ามาเฉลี่ยต่อสาขาหรือว่าแบบเหมือนคำนวณอัตราส่วนดีๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะต้องคำนวณกันเอานะคะอย่าไปวัดที่แบบเฮ้ยยอดขายอย่างเดียวเพราะว่าอย่าลืมว่าต้นทุนมันต่างกันด้วยนะคะทุกคนถ้าทำเลที่ดีที่สุดนะคะก็คือแบบ traffic เยอะอย่างห้างตรงนี้เห็นไหมคะ traffic เยอะมากตรงนี้มันเป็นโซนอาหารแต่ว่าไม่แปลกใจเลยเพราะปกติโซนอาหารเนี่ยจะเป็นโซนที่คนเยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายิ่งใครทำร้านอาหารนะคะยิ่งอยู่ใกล้แบบทางเข้าออกใกล้หน้าซูเปอร์นี่แบบ the best เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าในห้างเป็นยังไงด้วยเพราะว่าสายอยากพาคัตสึเข้าไปมากเลยแต่ว่าน้องหมาต้องขึ้นรถเข็นนะคะเดี๋ยวจะไปเอารถเข็นก่อนไป จริงๆแล้วคัตสึมีบัตรประชาชนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไว้จะ insert ให้ดูแทนแล้วกันภาษาลืมเองแต่ว่าจริงๆก็ใช้บัตรประชาชนคนนี้แหละมาแลกรถเข็นได้ไปแลกรถเข็นกัน นี่นะคะน้องบัวก็เป็นผู้ช่วยสานะคะก็ทำทุกสิ่งอย่างให้สาแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังแลกรถเข็นให้คัตสึอีกด้วย นี่นะคะก็จะมีการปูไปก่อนเพราะว่าเผื่อน้องหมาฉี่ไม่ใช่ใบบัวแล้วเธอก็ไม่แกะก้าวก่อน
เอาที่บ้านหนูไม่ได้เลี้ยงหมา
เธอต้องแกะก่อนนะคะทุกคนอย่างนี้นะคะอ่ะแปะเลย มือใหม่นะคะมือใหม่
มือใหม่ค่ะ ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงหมา มีน้องคัดให้เลยคนแรก
ไป แล้วก็เราต้องอุ้มมันขึ้นแล้วนะคะเวลาไม่ชอบเขาจะนั่งลงอย่างนี้นะคะดูให้หนึ่งสองสาม หนักมาก โอเคกลับลำก่อน ไปเดี๋ยวนะมันต้องหันด้านหน้าฝั่งนี้แป๊บนึงนะคะทุกคนคือจริงๆคัตสึมันไม่ชอบนั่งรถเข็นนะคะ โอเคทีนี้เราก็จะเข้าห้างได้แล้วกับน้องหมานะคะตอนนี้นางก็จะดมดมเยอะหน่อยเพราะว่ารถเข็นนี้ใช้กันเยอะจริงๆแล้วถ้าใครมีรถเข็นของตัวเองก็คือดีที่สุดนะคะแต่ว่าคัตสึเนี่ยไม่ชอบนั่งสาก็เคยซื้อมาแล้วแล้วก็สั่งลาซาด้ามาซื้อมาปุ๊บโอ้โหทำพังเลยเพราะว่ามันไม่ชอบมันก็กระทืบกระทืบแล้วก็หาทางออกดังนั้นยืมของเขาก็พอค่ะทุกคนคะเห็นห้างแบบนี้ไหมคะอยากจะบอกว่าเวลาเราเปิดร้านในห้างเนี่ยเหนื่อยมากเพราะว่าแบบมันจะมีระบบอะไรที่วุ่นวายมากค่ะกระจกอย่างเงี้ยต้องใช้กระจกแบบ temper แบบที่แบบเหมือนเวลาคนทุบอะแล้วมันจะไม่แตกร้าวเข้าไปด้านในเลยแบบเนี้ยแล้วก็แบบเวลาทำห้างเปิดในห้างใช่ปะก็ต้องเตรียมตัวเยอะมากผู้รับเหมาก็ต้องเข้ากลางคืนกลางคืนหมายความว่าอะไรทำงานหลัง4 ทุ่มนะคะทุกคนก็จะเจอ OT จ่าย OT กันหนักมากนะคะเพราะว่าทำงานตอนกลางคืนแพงมากก็คือแบบ2 เท่าของปกติที่เราจ่ายกันนะคะก็คือแบบโหทำในห้างนี่ไม่ง่ายเลยนะคะคือค่าใช้จ่ายก็เยอะมากด้วยอันนี้แบบเห็นภาพที่สวยหรูอย่างนี้นะคะที่พวกเราเดินกันนะคะทุกคนคือแบบทำงานกันตอนกลางคืนหลังห้างปิดนะคะแต่ก่อนที่ถามมาเปิดร้านที่นี่นะคะก็ได้มา survey ก่อนเพราะว่าเราก็มีร้านหนึ่งนะคะอยู่ที่นี่อยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าแบบยังไงก็ต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ย traffic คนอ่ะมีไหม ไม่ใช่มาดูวันธรรมดานะคะต้องมาดูเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วไม่ใช่ดูเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวก็ต้องดูวันธรรมดาด้วยเพราะเสาร์อาทิตย์ยังไงคนก็เยอะอยู่แล้วบางห้างอ่ะเยอะแค่เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาไม่มีคนเลยแล้วก็ต้องแบบคำนวณดีมาดูมา survey เยอะๆนะคะก่อนที่ใครคิดจะเปิดโอเคนะคะถึงช่วงขอขายของหน่อยก็คือตอนนี้นะคะจะพาไปชมร้านใหม่ของเรานะคะราวิภานั่นเองคัตสึจำได้ไหมคะนี่นะคะจะเป็นร้านของเราเองนะคะนี่จะเป็นราวิภา Selection เป็นแบบเสื้อผ้านะคะอย่างที่สาใส่อยู่แล้วก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าไว้ทำงานวันนี้ลุคของสาก็จะชิลๆนิดนึงแล้วก็น้องคัทนะคะก็เคยมางานเปิดกับที่บ้านซะแล้วก็เป็นน้องคนที่6ของบ้านนะคะ คือเสื้อผ้าร้านสานี้คือแบบใส่ทำงานได้ด้วยนะคะแล้วก็ใส่ชิวๆได้เหมือนกันจุดเริ่มต้นคือแบบตอนนี้อ้วนมากแล้วก็อ้วนขึ้นเยอะมากเพราะว่าทำงานเยอะก็อยากใส่เสื้อผ้าสบายๆแต่ก็ยังสวยอยู่นะคะก็เลยแบบความสวยก็เลยไปเล่นที่สีเอาก็จะมีแบบสีพาสเทลให้เลือกสาขานี้ก็มีจิวเวลรี่เหมือนกันนะคะก็จะเป็นแบบใส่ match กับชุดได้นะคะอย่างต่างหูที่สาใส่นี้ก็จะเป็นแบบรุ่น best seller เลยถ้าใครอยากช็อปจิวเวลรี่แบบมันๆนะคะก็มีอยู่โซนหน้ามูจิเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะก็อย่างที่บอกตอนแรกต้นคลิปว่าแบบอันนั้นน่ะคือช็อปแรกที่เราทำของที่ Eastville ใช่ไหมคะทำให้สาแบบเอ้ยอยากจะต่อยอดแบบทำเสื้อผ้าอีกก็เลยมาเปิดอีกช็อปหนึ่งที่นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูช็อปแรกของเรากันเลยดีกว่าไปมีคนรออยู่หน้าร้านนะคะวันนี้มีชายหนุ่มมารอฮัลโหล รอนานไหมคะเบื่อแล้วอ่ะน้องอยากเล่นแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกช็อปหนึ่งแล้วเราจะพาน้องไปเล่นแล้วนะคะไปค่ะหุยตื่นเต้นเห็นอะไรเห็นอะไรโอ้โหโอ้โห ดูดิ เห็นนะคะใจเย็นนะคะน้องคัทไป ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ร้านจิวเวลรี่แล้วตอนนี้ก็ขอฝากคัตสึไปก่อนนะคะทุกคนเริ่มลองแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยเราใกล้แบบทางเข้าออกมากอย่างที่สาบอกว่าแบบยิ่งใกล้ทางเข้าออกยิ่งดีเพราะ traffic ดีใช่ไหมคะสาก็เลยอยู่หน้าทางออกเลยแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นแบบประตูเลื่อนเปิดปิดเชื่อมไป outdoor ค่ะก็เนี่ยแหละเหตุผลเลยที่สาเลือก location ตรงนี้แล้วอันนี้ก็เป็นจิวเวลรี่ของทางแบรนด์นะคะก็เริ่มต้นจากทำจิวเวลรี่อันเนี้ยก่อนแล้วค่อยต่อยอดเป็นเสื้อผ้าค่ะโดยที่อันเนี้ยเราจะเป็นทำจากเงินชุบทองขาว 18K นะคะคุณภาพดีแน่นอนแล้วก็อยากให้ทุกคนมาแวะชมมาลองดูกันนะคะขอแอบขายของนิดนึงก็วันนี้นะคะขอบคุณมากเลยที่ทุกคนแบบดูมาถึงตรงนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าสาแบบตั้งใจทำแบรนด์มากแล้วแบบทุกอย่างมันคือ learning by doing จริงๆนะคะก็สิ่งที่สาแชร์ออกไปก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแต่ไงนะคะอยากจะบอกว่าแบบเวลาที่เราจะไปลงสาขาไหนหรือว่าเราจะไปเปิดหน้าร้านใหม่นะคะอยากให้ consider แบบถามข้อสำคัญสำคัญเลยที่แบบเฮ้ยห้ามพลาดจริงๆคืออย่างแรกนะคะ location สำคัญมากคืออาจจะต้องดูนิดนึงว่าแบบคุณเหมาะกับแบบอยู่ใจกลางเมืองอยู่ชานเมืองหรือว่าอยู่ตรงไหนนะคะเพราะว่า location สำคัญมากๆเลยและเพราะอะไรคะเพราะว่า target group ข้อที่2เนี่ยแหละคือ target group คนเหล่านั้นที่เป็น target เราเป็น target customer ของเราเขาไปตรงนั้นหรือเปล่าร้านค้าต้องไปอยู่ในที่ที่ลูกค้าของเราไปอยู่ไม่งั้นมันก็เหมือนแบบสร้างบ้านสวยในป่าใหญ่ซึ่งแบบไม่มีใครเจอเราเราก็ต้องไปหาที่ที่มี traffic แต่ traffic นี้ต้องเป็นคนที่ใช่ด้วยนะคะไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์และข้อสุดท้ายนะคะที่อยากบอกก็คือว่าเพื่อนบ้านค่ะอย่างเงี้ยเราก็ลองถามเพื่อนบ้านดูก่อนก็ได้ว่าเอ้ยขายดีไหมเป็นยังไงบ้างยอดเท่าไหร่แล้วลองคำนวณว่าเราไหวไหม กำไรที่เราเหลืออยู่อะเพียงพอหรือเปล่า คือค่าเช่าก็เป็น cost ค่าพนักงานก็เป็น cost ใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องดูว่ารายได้ expected revenue ที่จะมาเพียงพอหรือเปล่า แล้วดูว่า gap ตรงเนี้ยเรา happy หรือเปล่าค่ะ ก็ไงก็ฝากไว้ 3 ข้อนะคะสำหรับใครที่กำลังจะอยากจะดูว่าเออเปิดที่สาขาไหนดี อย่างที่สาย้ำอีกรอบนะคะ ที่ที่หลายคนบอกว่าดีมากอาจจะไม่ใช่ดีเสมอไปนะคะ อยากให้ทุกคนแบบระวังนิดนึงเพราะสาเข้าใจเลยว่าแบบการลงทุนที่ที่หนึ่งอะมันใช้เงินเยอะมาก มันใช้เงินเยอะแล้วก็แบบสัญญาระยะยาวอีก อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบค่อยๆคิดแล้วก็วิเคราะห์ดีๆทำ survey ก่อนมาลงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องแบบขยายแล้วก็เข้มแข็งแข็งแรงด้วย เพราะว่าล้มทีกับหนึ่งสาขาเนี่ยเจ็บมาก ต้องระวังตัวกันเยอะๆนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สาจะพาไปหาคำตอบค่ะ ก็ใครสงสัยอะไรก็ leave comment มาด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมีทิปดีๆที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ